โอ้พี่น้องมืดตึบเลยครับมันครึ้มครับวันนี้อ่าก็ขอสวัสดีครับผม เอาคลิปนี้เราอยู่ที่บ้าน โคกเกาะนะครับ ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนสุรินทร์นะครับ
ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ
บัตรแพสองร้อยหกสิบบัตรฟังร้อยหนึ่งนะครับ
แล้วผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็
อยู่กับทีมงานผู้ใหญ่ร่มนะครับ
เตรียมก่อนนะครับ
เอาเตรียมก่อนให้เตรียมเตรียม
หนึ่ง สอง
จว
สามเตรียมไปพร้อมแล้วครับ ครับขอให้พี่น้องได้ปลากันทุกท่านนะครับ
เล ยสวยงามครับมา
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
ช็อตเด็ดชาแรกจะเป็นยังไงพี่น้อง
ปีหน้าฟ้าใหม่จะได้มาใช้บริการ
มีตรงไหนบึ้มบั้มไหมครับ
น้องน้ำของเราอีกนะครับ
วันนี้จะมืดๆนิดนึงครับมืดๆนิดนึงครับอุ้ยปลาใหญ่ตำตรงนี้
น้องน้ำของเรามีไว้เพื่อท่านนะครับ เพื่อสิ่งนี้
มัวแต่หันไปทางนู้นพี่น้องอ๋อ เอาแหใครทับใครใครซ้อนใคร <laughs> อ้าวอ้าวเห็นตำอยู่ตรงนี้เองเมื่อกี้น่ะ
ท่านใดได้ตัวใหญ่ที่สุดนะครับมาที่เครื่องเสียงเลยนะครับ
โอ้ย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 เริ่มมีโดนแล้วครับทางนี้
รางวัลที่หนึ่งนะครับตอนที่สองก็อยู่คนขายลอตเตอรี่เหมือนกันนะสองสามสี่ห้า
มามามา มาตัวแรกเป็นตะเพียนครับตะเพียนอ๋อ โดดดึมดำดึมดำอยู่ครับ มีเม็ดมีเม็ดอยู่ครับมีเม็ดอยู่ครับ อ้าวฝั่งนู้นเริ่มมีโดดแล้วครับเริ่มมีโดดนู
เมื่อวันก่อนวัว ลงมากินน้ำปลาชะโดกัด่ลูกวัวลากลงไปกินนะครับ
นโดดนู่นครับ
โอ้ระวังแหของท่านด้วยเด้อ
เออเออ ฝั่งนู้นได้ยินเสียงเอเออเอเออกันแล้วครับ เอาอุ้ยปลาขาวโดดตรงนี้ครับนี่ มาพี่น้องมาแล้วครับนี่ครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มนี่นี่นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ซุ่มยุ่ม <laughs>
ยังไงสวัสดี
อ้าวนู่นครับนู่นครับทางนู้นครับทางนู้นครับโอ
เออตรงนั้นกระโดดอะไรเลยนั่น
้ อ้าวหน้ากองอำนวยการครับอันเนี้ย มามามา อันเนี้ยขนาดไหนพี่น้อง แหเหลืองนะครับแหเหลืองแหเหลือง
วันแล้วอย่าใช้แหนานนะครับเดี๋ยวแหขาดหมดเขาว่าอย่างนั้น
แหเหลืองนะครับ
<laughs> เขาวันแล้วรีบรีบสาวเขาว่า
เราลุ้นแหเหลืองพี่น้อง
<laughs> แค่นานแล้วปลากัดแหขาดหมด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นตำหลายตัวครับมา
ครับก็เชิญพี่น้องตามสบายนะครับก็ขอใช้เสียงแต่เพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับผม
อ๋อ ปึ๊บปึ๊บ มองไม่เห็นพี่น้องโอ้โหดูครับดูครับดูข้างหลังโอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเออเราฟังดู เออเออตำตึบตับตึบตับดูดู จะซูมยูไหมครับโซนนั้นโซนนั้นหน้ากองอำนวยการครับ เอาลุ้นลุ้นก่อนครับลุ้นเป็นจุดๆก่อนพี่น้องเปิดโอ้หนักอยู่ครับหนักเลยครับหนักเลยครับโอ้โห โอ้เป็นสิบเลยมั้งครับ เราดูเรือเสื้อแดงข้างหลังดูครับ โอ้โดนแล้วครับ อ้าวอ้าว ปึ๊บเป็นไงเนาะพี่น้องเป็นไงเนาะครับกำลังจะเอาขึ้นแล้วครับกำลังจะเอาขึ้นแล้วครับบังนิดหน่อยบังนิดหน่อย เออเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยหลายตัวอยู่มั้ง โอ้หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ครับ อ้าวหลายตัวอยู่ครับเราฟังโอ้โหพี่น้องโอ้ย ดูปลาขาวโอ้ ขาวสร้อยครับ โอ้ปลาชะโดก็มานี่เออเอา ดูปลาขาวปลาตะเพียนเอาเอา เอาปลดปลด
เอาไว้ก่อน
ใกล้ๆตรงนี้ครับขาวจั่วเต็มแหอยู่ดิโอ้ปลาขาวเริ่มโดนแล้วครับเออ โอ้จะดูปลาจีนฝั่งนู้นปลาขาวขึ้นทางนี้เต็มเลยครับ ตามแล้วตามแล้วอยู่ไหมอยู่ไหมโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ชะโดหรือเปล่า เอ้ยโอ้จีนจีนเอา น่าจะหลายตัวครับน่าจะหลายตัวครับโอ้ยต่อหน้าต่อตาเลยเออ ปอดพี่น้อง มันเฉียวจมูกไปนิดเดียวเองเมื่อกี้น่ะ มันขาดไปเลยครับ เม็ดเม็ดเม็ดเต็มแล้วครับน่าจะหลายตัวมั้งครับ มาลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยพี่น้องอยู่ไหมอยู่กี่ตัวอยู่กี่ตัวโอ้อยู่ครับมีอยู่ครับ หนึ่ง ตัวเดียวบ่ ปั๊บปั๊บปั๊บ เกาะไม้เกาะไม้พี่น้องโอ้น่าจะหลายตัวครับ แต่เหลืออยู่ตัวหรือสองตัว ตัวสองตัวตัวสองตัวกำลังลุ้นอยู่ครับกำลังลุ้นอยู่ครับ <laughs> โอ้ได้หลายตัวแล้วกอดไม่ไหวแล้ว โอ้เอาเอาเหลืออยู่กี่ตัว โอ้ <laughs> พันพันอยู่นั่นโอ้พันพันเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้มันจะรู้แล้ว มา เอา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 โอ้เอาพี่น้องเหลืออยู่สี่ตัวบ้างเนี่ยสามสี่ตัวนะครับเออสี่ตัวใหญ่ครับ ปลาจีน โอ้พี่น้องปลาขาวสร้อยครับปลาขาวสร้อยเต็มแหอยู่ดู เนี่ยตัวใหญ่ๆด้วยครับตัวใหญ่ๆโอ้แหสี่เซนครับติดเลยทุกหัวพอดีเลยครับ อ่าพี่น้องเห็นตำแหอยู่ครับจะอยู่ให้ไหม จะอยู่ให้ไหม เมื่อกี้ก็สี่ตัวตรงนี้เองโอ้เม็ดเม็ดอยู่แท้อยู่แท้ โอ้ยออกทางนี้นี่ เอา เอาเอาเอา โอ้ยเอาหูยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ อ๋อมีไม้ มา มามาไหมมาไหมสองแน่นอนสอง เฮ้ยโอ้ยเอาดูตรงนี้ก่อนชะโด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 โอ้โห ตัวใหญ่แล้วครับ อ๋อ งานี่เราแกบอกว่าแกจะได้ตัวใหญ่รอตรงนี้เลยเรื่องจริงก็นี่ เรื่องจริงก็นี่ เออได้ชะโดแล้วครับมาดูปลาจีนดูปลาจีนมั้ง อยู่กี่ตัวอยู่กี่ตัว โอ้สั่นเลย <laughs> โอ้หลายตัวบ้างสั่นโอ้เหลืออยู่ตัวเดียวอ้าวตัวเดียว อ่าพี่น้องตำแหอีกรอบนึงครับตำแหอีกรอบนึงแล้ว มามาอยู่ไหมอยู่ไหม น่าจะอยู่แหละแหเหนียวสักอย่าง แฮ่ แหระดับไหนแล้วระดับเซียนแล้วนะนี่ <laughs> อ่า อ่าลุ้นครับลุ้นครับอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ อ่าสังเกตสังเกตจากสีหน้าครับแบบนี้อยู่ครับแบบนี้อยู่ โอ้จะต่ำอีกโอ้เอาล็อกเลยนี่ เอามาอีกหนึ่งครับปลาขาวด้วยมาอีกแล้วครับปลาจีน ปลาตะเพียน จีนกับตะเพียน มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องโอ้นี่ตัวใหญ่แล้วยะ อ่าชาละตัวเลยครับปลาจีนสายใหญ่ เอาแล้วครับเอาแล้วทางนู้นตับอีกแล้วครับตุบตับตุบตับอยู่ครับ ครับโซนนู้นแหละ นู่นครับตับอีกแล้วตับอีกแล้วครับโอ้ย เอาน่าจะหลายตัวครับน่าจะหลายตัวครับ แหเดิมครับแหเหลือง มามามาลุ้นครับลุ้นครับ น่าจะหลายตัวนะครับอ๋อ โอ้เป็นปลาจีนครับปลาจีน โอ้ยตัวใหญ่ๆอยู่ครับตัวใหญ่ๆ อ่าลุ้นกันครับกี่ตัวครับ อุ้ยยังดึงอยู่ครับยังดึงอยู่ แรงยังเยอะแรงยังเยอะอยู่ครับ เยอะผมว่าน่าจะเกินสามตัวนะครับ ปาพี่น้องฝนรินแล้วครับฝนรินแล้ว เอาเอา มามามาลุ้นลุ้นครับลุ้นครับ มาพี่น้องลุ้นลุ้น อ่าม้วนแล้วครับม้วนแล้วครับ ม้วนแล้วครับพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมจะโชว์แล้วนะครับปึ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบโอ้ยสามหรือสี่นี่แหละครับพี่น้อง ซูมยุมครับ อ่าดูแหทีนะครับแหทีนะครับ เขาเพลาไหมเขาเพลาไหม ซุมยุมโอ้ยหลายตัวเลยพี่น้อง ดูเลาะฟางครับดูเลาะฟางครับนี่ ปลาขาว สร้อยกับปลากระบอกครับคละคละกันอยู่ครับมา ฝั่งนู้นก็โดนอยู่ครับมาพี่น้องเริ่มมีแดดหน่อยๆแล้วครับมีฝนปรอยๆด้วยนิดนึงครับ ดูครับเมฆวันนี้ อึมครึมอึมครึมครับเริ่มมีแดดหน่อยๆครับ ดูครับเหทีครับเหทีครับโอ้อันยะ ปลาขาวครับปลาขาว นู่นครับ หลายเลยครับหลายเลยพี่น้อง ลุ้นนะครับเห็นตำแหอยู่ครับเห็นตำแหอยู่ครับยิ้มแหยักคิ้วไว้ด้วยเย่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  ไม่ธรรมดาครับได้สองตัวใหญ่มาโชว์แล้วนี่ อ่า โอ้ยลองดูเสื้อเขียวเต็มเลยดู เต็มแหเลยครับปลา ปลาขาวนะครับไปดูนะครับแกจะยกให้เห็นไหมเนาะ นู่นครับเต็มแหอัญญะเลยครับ ดูครับเลาะฟางเลาะฟาง อ่าทีละสามอีกนี่ครับ ปลาขาวปลากระบอก อ่าเราลุ้นนะครับแหทีครับแหทีครับ ซุ่มอยู่ไหมซุ่มอยู่ไหม ฮึบฮึบ โอ้ ครับเต็มเพลาอันเนี้ยเออ นะเดี๋ยวพาเดินเลาะไปฟากนู้นครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆพี่น้อง ไอทีครับโอ้เสื้อเขียวทางนู้นครับซุ่มยุ่มโอ้ เอาเอาเอา นี่ครับพี่น้อง ปลาจีนหนึ่งปลากระบอกหนึ่งครับ มาลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับ เห็นค่อยๆสาวมาแบบบรรจงมากครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับมาไหมครับโอ้ยซูมยูมเลยพี่น้องป้าดแต่แม่ <laughs> ไม่น่าละ เออสาวมาแบบใจเย็นมากครับเออ ว้าเจ้านี้ก็โดนครับโอ้ย เต็มเพลาเหมือนกันครับ โดนอีกแล้วครับว้า ซูมยูมเออ แต่ละรอบของแกครับ อ่าดูครับดูโซนฝั่งนี้นะครับดูพี่น้องอ้าวดูพี่สุรชัยนะครับเซียนแหตาบอดของเรา จวดนะพี่สุรชัยนะครับคนนี้ก็ได้หวานฟรีนะครับตาโบของผู้ใหญ่ร่มนะครับนี่ เดี๋ยวให้บัตรไว้เลยครับบัตรหวานฟรีตลอดชีวิต เนี่ยพี่สุริชัยนะครับ อ่า ก็จะอยู่โซนโซนฝั่งนี้แหละพี่น้องเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะย้อนแสงแล้วก็เป็นต้นไม้ถ่ายยากครับ แล้วครับเอาแล้วครับลากขึ้นฝั่งไปแล้วครับโอ้ปลาอะไรโอ้ปลาจีน อ่าได้แล้วฝั่งน้ำตื้นเลยครับ โอ้เต็มเพลาอยู่แล้วครับเต็มเพลาอยู่แล้วครับ อ๋อเป็นสิบนู่นแหละพี่น้อง ดูครับเต็มเพลาเลยครับ อ่าพี่น้องลุ้นแกอีกครับ สาวมาแบบใจเย็นๆอีกแล้วครับโอ้โอ้โอ้โหรอบนี้โอ้ เจอปลาอะไรไม่รู้ครับตัวยาวๆครับ ปลาไหลเนื้อแข็งครับ <laughs> เออ เอาสามตัวตรงพี่น้องนี่ ฝั่งได้มาสองสามตัวครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปทางนู้นบ้างพี่น้องไปทางนู้นแล้วก็อ้อมไปทางกองอำนวยการนู้นครับเครื่องเสียงทางนู้น โอ้พี่น้องดู เสือเขียวนู้นครับ ปลาเต็มแหเลยครับเต็มเพลาไอ้เนี้ยเลยขาวจั่วเลยดู นู่นครับ ไก่มากครับ ดูมีแต่ปลาเลยครับตรงเพลา โอ้ไก่วานได้ปลาไหลครับ ปลาไหลมีเกล็ด อาจะโยนไปทางไหนครับโอ้ <laughs> มามามาลุ้นเสือเขียวครับลุ้นเสือเขียวครับ แกติดตลอดแกติดตลอดรอบนี้เป็นยังไง โอ้ยังติดอยู่ครับยังติดอยู่ครับ อ่าลุ้นแกนะครับ รอบก่อนนั้นแกติดขาวจั่วเลย รอบนี้จะมาไหม อ่าลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับเสือเขียวเสือเขียวปืด ติดอยู่ครับติดอยู่ครับโอ้ยหลายตัวอยู่ครับ โอ้ นู่นครับ ปลาเล็กปลาใหญ่เลยครับ ปลาขาว ปลานวลจันทร์ เออแอบได้ปลาใหญ่อ่า เอ๊สายตาดีผมเนี่ย อืม นะอ๋อเอ้ยอย่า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 เอ้ย ไอ้ยะ เออ ปลาจีนนะ ปลาจีนครับปลาจีนพี่น้อง ไม่ใหญ่หรอกแค่นั้นเอง แค่นี้เองเนาะ ไม่ใหญ่หรอกแค่นี้เอง อ่า นี่แค่นี้เองไม่ใหญ่หรอก สามตัวครึ่งศอกไม่ใหญ่หรอก ชโด ประมาณกิโลคิดว่า คิดว่ามันมีคนได้ใหญ่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย โอ้นะครับดูพญารมครับพญารมครับติดรงตุงตังอยู่ครับเนาะ เต็มเพลาครับเสื้อสีชมพูแสดๆนะส้มอ่ะพี่น้อง ปลดทิ้งปลดทิ้งบนเรือเลยครับขาวสร้อยโอ้ อ่ามันไกลหน่อยพี่น้อง อ๋อพี่น้องมามุมนี้เอาจับอีกแล้วครับปลาเท่ากันเป๊ะเออ ดูครับดิ เอาปะคอปะคอ ก็อยู่ริมฝั่งนี่แหละพี่น้องน้ำตื้น ยังครับปลายังไม่หมดครับนู่นสามสี่ตัวอยู่ครับ โอ้แกไปเอาตรงไหนมานี่ อันนี้เอาเนาะของแท้ครับเนาะครับเออ <laughs> ของโบราณ เราได้ปั๊บใส่เลยนะ อ่านี่แหละหมวกกันน็อก กลับบ้านน่ะกันเมียน่ะหมวกนี้แหละ <laughs> เอามาดูเลขน้อยมาใกล้ๆอย่างนี้มาดูเลขหน่อย ดูพศผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะ แกหวานได้ขันโบราณ อ่าโบราณขนาดไหนพี่น้องนอกจากเป็นขันโบราณจะเป็นขันป้องกันเมีย แล้วไปหวานเหกลับบ้านใส่ไว้ <laughs> อ่าพี่น้อง
ของแท้เลย
ของแท้นะ อ่าขันเอกเอก
ขันเอกเอก
นะดูเลขก่อนดูเลขก่อน
ดูเลข
มีเลขอะไรไอ้ยอ พี่น้องโอ้ เอาใส่ไว้ เวลาไปหวานแหบ่อไหนไม่ได้ปลาใส่ไว้เด้อ กันเมีย เอ้ยเอากันนกไง เออเขามีแต่กันนกอันนี้กันเมียใส่กันเมียไว้ พี่น้องบอกให้ใส่กันเมียดูครับอะไรที่ใส่ปลาทันทีเลย เออใส่ปลาใส่ขันไว้เลยครับ ลงปลาขันหรือไก่ขันเนี่ย
ไก่ขัน ปลาขันปลาขัน ลงปลาขัน
ปลา เรามาหว่านแหได้ปลาแล้วเราก็เอามาลงขัน
ลงขันปลาขันปลาขัน
โอ้ โอ้ ตาตา
โชว์หน่อยตาตา ตาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ตาตาตาโอ้ ซุ่มยุ่ม
ยุ่มอีกแล้วนะตา
เออ โอ้ยายไม่ด่าแล้ววันนี้เนี่ย อ่าพี่น้องมา เขาบอกว่าใครได้ชะโดใหญ่ไปรับรางวัลเลย ใหญ่สุดนะเราต้องไปแข่งกับเขาอีก เดี๋ยวผมดูก่อนมีคนได้ใหญ่อยู่
มีบ่
มีได้ตรงนั้นอยู่นี่นี่เห็นไหมคนนี้เลยได้ นี่นี่นะเอามาเทียบกันเถอะนี่ก็ได้มาอ่าตอนนี้ก็ได้
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย งั้นเราไปต้องไปวัดกันที่ตายช่าง โอ้ยไม่รุ่นเลย โอ้สู้เขาไม่ได้ เออสู้เขาไม่ได้เออเออเอาเอาดีแล้วไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไป
โลละเท่าไหร่นะครับ ปลาจีนโลละห้าสิบ
เออเยอะเขาใหญ่กว่าอยู่
พี่น้อง
ปลาชะโดใหญ่สุดอีกหนึ่งรางวัลมั้ง
เล็กสุดแล้วไม่ต้องมา
อ่านู่นครับใหญ่รบยังโดนเรื่อยๆอยู่ครับ
ปลาชะโดตัวเล็กสุดนะครับ
ยังได้ปลดเรื่อยๆอยู่ครับ
สองขีดมาแล้วนะครับสองขีด
ผู้จัดนะครับนั่นแหละผู้จัดพี่น้อง
ไปเลยกีฬา
อ่า ดูครับ
รางวัลเป็นรางวัลพิเศษของปาโดนะครับท่านผู้ใหญ่
ไปพี่น้องขึ้นมาดูตลาดปลาหน่อยครับโอ
เขาบอกว่าเป็นรางวัลพิเศษ
้ อ้าว
ต้องการจำหน่าย
ปลาขาวสร้อยครับปลาขาวสร้อย
ให้มันหมด จากหนองน้ำ
มาชะโดเมื่อกี้อยู่ที่
เสือด่างลายพราง
สามโลสาม
ปลาพิเศษตัวนี้เป็นปลาพิเศษชนิดพิเศษ
โอ้ โห ทำไมลายเหมือนกันแท้
ปลาหลามปลาหลามนะครับ
ทำไมลายเหมือนกันแท้
ปลาหลามตัวนี้กินไม่เลือกคือต้องการกำจัดให้มันหมดจากบ่อน้ำ
ชะโดกับเสื้อ ลาย อ่าตัวนี้
ถ้าใครมีใหญ่กว่านี้ก็เอามาเลยครับเอามาได้เลยนะครับ
นี่สามโลสามครับพี่น้อง
ตัวนี้สามโลสาม ถ้าใครคิดว่าของตัวเองเกิน การบันทึกไว้ด้วยนะครับ
อ่าตัวนี้สองโลเจ็ดนะครับ
อ้าว
ปลาช่อนใหญ่โอ้
อันนี้ปลาคอใหญ่มาได้ยังไงเนี่ย
พี่น้องปลาช่อนตัวนี้ใหญ่มาก
สองหรือสามสองหรือสาม
ปลาช่อนใหญ่ครับ
สองห้าสองห้าน่าจะสองห้า
โอ้ ตัวอ้วนมากตัวอ้วนมากโอ้
ปลาจะดูสามจุดสาม
อ๋อพี่น้อง
อันนี้สอง สองห้านะครับ
โอ้สองกิโลห้าครับสองกิโลห้า
อันนี้ปลาช่อนนะครับสองกิโลครึ่งเอาง่ายๆอ่ะสองกิโลครึ่งครับ
อ่าพี่น้องเจอช็อตเด็ดแล้วครับ
ท่านใดมีปลาพิเศษสี่กิโลนี่โอเคเลยเรียบร้อย
อ๋อเรียกแล้วเรียกแล้วโอ้ยเอาเอาเอา
ผมคิดว่าได้ค่าบัตร
เอาเจอช็อตเด็ดแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่าน้ำมันเนี่ยอะไรเมื่อกี้
อ่าพี่น้องเดินมาดูช็อตเด็ด
เฉลิมบอก
กวักมือเรียกแล้วกวักมือเรียกแล้ว
บอกรู้จักกันบอก
สะเทือนเลยบ่ อ่าผู้ชมบอกสะเทือน
โอ้ โอ้ครับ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 
เออ
ท่านอยู่ชายแดนท่านรู้จักเยอะเลย
ไม่ไม่อยากดูตอนจบ
ท่านอยู่ชายแดน ครับ
มันต้องมีเนื้อเรื่องด้วยเหมือนหนังอ่ะมันต้องดูเนื้อเรื่อง
นี่ยังรออยู่ไอโดอ่ะ
อ่าดูสภาพก่อนครับดูสภาพ
ยังรออยู่ตัวนี้ยังรออยู่
ทุลักทุเลมากครับพี่น้อง
อ่านี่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 จดแล้วนี่นี่ลอกเออใส่ตัวนี้เลย
ดูครับดูครับเออเอา
อ่ะจดใหม่จดใหม่
เอาเนาะเอาเนาะ
เอาตัวโด
ฮะอะไรเพียบบ่
สามจุดสาม
โอ้โห มาดูดูโอ้เอ้ยเด็ดครับเด็ดดูข้างหลังอีกเออ เด็ดแท้เด็ดแท้ครับ
เสือด่างลายพรางน้องกรุง
อ๋อรอติดตามครับยังไงก็เด็ดครับ
สีขอพระภูมิ
อย่าบอกนะมันมีเท่าที่โดดเห็นเห็นน่ะ
ช่อนก็ สองจุดห้า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่จังหวัดระยอง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มรวบมาแล้ว
ลูกชายโทรมาเมื่อกี้บอกว่าพ่อฝนมันไม่ตกโอ้ไม่หยุดตกเลย
เริ่มรวบมาแล้วครับ อ่าซุนงุมแน่นอนครับ
เออให้มันตกแต่ทางนู้นหรอก ให้ทุเรียนมันขายถูก
อ่ามาแล้วครับมาแล้ว อ่าอยู่ใกล้ๆเลยครับอยู่ใกล้เลยครับเกาะติดสถานการณ์
เออจะเคลียร์ไง
ตอนนี้สถานการณ์ยังปกติอยู่ครับ
ฮัลโหล
ฮะขี้เมาเหรอ อ่าคนเมาหรือขี้เมา ฮะเออ คนเหรอเนาะ ถ่ายถ่ายอยู่บอกพี่ดูขี้เมาว่ะ
เอานะครับปลาพิเศษรออยู่นะครับช่วงนี้นะครับ
เอามามา
ปลาพิเศษมีแล้วสามสิบสามนะครับถ้าท่านใดคิดว่า
เอาเอามีแผนมีแผนยังไง เอาโอ้เอาเนื้อแหมัดข้างบนบ่
ใหญ่กว่าสามสิบสามก็เอามาชั่งได้มันออกทำไมมันต้อง
อ่ามามามา
งัดไว้ว่าประคอง
ออกจากแหแล้วครับออกจากแหแล้วแล้วก็
ประคองตัวมันไว้กลัวเปียก
โอ้จะมัด
กางเกง
อ๋อมัดก่อนเหรอ
ของผู้ใหญ่หมู่เจ็ดเจ็ดขีด ผู้ใหญ่ชัยแดงแก
มามามา
ชอบไปหากินทางเขมร
เราจะรวบจะรวบแล้วครับเอามัดอย่างนี้เลยเหรออ่ามา ปลามันจะได้เข้ากลางเลยครับ สุดเด็ดสุดเด็ด
ถ้าช่วงนี้ในเวลานี้
นะครับหรือกองในการของเรานะครับอยู่ที่
เออมามา ปลาแกบอกว่าจับไปนี่มีแต่ปลาอยู่ในเหเต็มเลยพี่น้องโอ
ปีหกเก้าเจอกัน้นะครับที่หนองน้ำบ้านเพชรจังหวานะครับปลาเยอะแน่นอน
ยเอา มามามา รวบแล้วครับรวบมาเรื่อยๆ
นะครับพร้อมกับบ้านโชคใต้ด้วยนะครับปีหกเก้า
รอลุ้นรอลุ้นครับจะซุ่มอยู่ไหม
นี้เจอกันนะครับ พี่น้องอีกสองปีคงจะไม่นานเกินรอพี่น้องอาจจะได้ปลาใหญ่แต่ไม่อยากเสียโอกาส
มามามา
ในการจับปลาก็รอเวลานะครับบางทีพี่น้องได้ตัวใหญ่แต่ว่า
ลุ้นกันลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันเออเอาเอา รวบมาแล้วรวบมาแล้ว
อยากจะจับตัวน้อยให้มันได้เยอะที่สุดนะครับเข้าใจจุดนี้
มามามา
ก็เลย รอจนถึงเที่ยงนะครับพี่น้องจับปลาตัวเล็กก่อนให้มันได้
อะไรอะไร
หมดสระน้ำของเรานะครับจะได้นำมาปล่อย ปีต่อไปนะครับเพื่อ
เริ่มไล่มาแล้วครับรวบมาแล้วครับรวบมาแล้วครับ
รองรับเซียนแหที่มาร่วมจับปลานะครับมาโฉมสุรินทร์นะครับมาแล้วนะครับโฉมสุรินทร์ปลาชะโดปลาที่เราไม่อยากให้อยู่ในสระน้ำ
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ เออโอ้ ติดรางวัลปลาใหญ่ด้วยดูได้ชะโดใหญ่ด้วยครับ
เอาออกมาแล้วตัวที่สอง
เอาไปชั่งชนะเขาอยู่ตอนนี้โอ้
ตัวที่สามสองขีดเอาออกไปแล้วนะครับตัวที่สาม
ย มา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 แล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้เอาผมปะกับผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับผู้ใหญ่บ้าน
ปลาใหญ่ก็ไปแข่งกับเขาแล้วโอ
ของเรานี่ตำบลโอนุของเราครับมาหลายท่านนะครับวันนี้
้ยโอ้ยพี่โย มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้มาทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อลายเสื้อขาว
เอ อ เอาเอา
มาหมดเลยครับให้กำลังใจพี่น้อง
มา ตุ้มยูตุ้มยูโอ้
และให้กำลังใจเส้นเหและให้กำลังใจหมู่บ้าน
ไหวไหม ไหวไหมครับ
โคกกอกของเรานะครับวันนี้มาให้กำลังใจผู้ใหญ่
ไหวไหมครับ เออโอ้เอาละครับเอาพี่โยม โยม เออ เงาะป่านี่ครับ
ผู้ใหญ่เพราะ
นี่ครับฉายาแกครับเงาะป่าครับเงาะป่า
เพราะคำยืนหน่วยบัตรแมวบางโบยก็ก็ไรบัตรผู้ใหญ่
โอมทำอะไรอย่างนี้พี่โจ
ผู้ดับก็ไม่บานเยี่ยมเฮ้ยบัตรนี่ก็
ม เออเออเต็มมาเนี้ยเออ
สนใจในเรื่องการจับปลาในเรื่องการปล่อยปลา
โอ้หลังจากเอาปลาขึ้นได้มีมีอะไรจะพูดสักหน่อยไหมครับพี่โจม
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนะครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ฝากลูกชายด้วย
เออฝากลูกชายด้วยเออ
อ๋อ จะรำ โอ้
ลูกชายกลับไปเรียนแล้วครับพ่อลงมือเองเลยครับวันนี้
ตัวเดิมหรือเปล่า
เด็ดครับเด็ดครับเออนู่นครับโจกพาลุยอะไรก็ได้ครับโจกพาลุยครับเออ
โอ้ ยเอาอะไรไปเอาอะไรไปเนี่ย เอาปลาสร้อยปลาสร้อยเด้อพี่น้องไตรกบารึงโตเฮอมาชนะกิจ
เต็มครับเต็มอัญญาอัญญาอ๋อ
โอ้มาอีกแล้วโอ้ นี่มาจากสังขะมาจากสังขะตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสี่โลครับตัวนี้
เออ อ๋อ
เอาอย่าไปแข่งเลยครับ
อ่ะ
เอาสี่โลขึ้นสี่โลขึ้นห้า
เฮ้ยมามาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ห้ากิโลลงครับตัวนี้
เออโอ้ลุด ปลาปลาร่วงปลาร่วง
ตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่พี่น้อง
ปลาร่วง
ตัวนี้สี่กิโลหกขีดครับช่างเลยครับพี่น้อง
เอาครับโอ้ คนช่างปลาก็ช่างไปพี่น้องนี่คนวานก็ยังวานกันอยู่ครับ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ช็อตเด็ดเลยครับช็อตเด็ดเลยครับ บัตร สองร้อยหกสิบกับร้อยหนึ่งนะครับ อ่าอยู่ที่บ้านโคกเกาะครับ ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนสุรินทร์
ผมว่าสี่โลหกขีดเอาช่างไป
นี่ครับ ซีพอย เออ เออ
ห้าโลสองขีดโอ้โห
เอาแล้วครับโอ
ไม่น่าเชื่อ
้ช่างจะดูแข่งกันอยู่ครับตอนนี้
คนนี้เสียตั้งแต่ต้นแล้วสาม
มีห้าโลอยู่ครับ
โอ้บ้านสวายครับทำลายสถิติแล้วนะครับบ้านสวายนะครับ
คนช่างก็ช่างไปพี่น้องคนหวานก็หวานไป คนไล่เงาะก็ไล่ไป
ใครซื้อนะครับโลละห้าสิบนะครับพี่น้อง โลละห้าสิบนะครับ
อ่า เอาไม้ออกเห็นชัดๆพี่น้องโอ้ขาวจั๊วะเต็มแห
อยากเอาไป ต้มยำตำแตงนะครับหรือว่าต้มยำปลาชะโดโอ้อร่อยมากตัวนี้
เออ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปลาชะโดจะมีตัวใหญ่ๆเยอะขนาดนี้นะครับมันมีน้อยพ
เต็มครับเต็มอันเนี้ย อ่ะพี่น้อง
ี่น้องก็
ก็เก็บกันอยู่เรื่อยๆอยู่ครับปลาขาวยังเหลืออยู่ครับ
วัด ดูเอานะครับ ความอร่อยนะครับ
ขาวสร้อย
อยู่ที่พี่น้องปรุงนะครับอันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้วัดอยู่ที่ความอร่อยว่า
นี่ครับ ลายใหญ่ครับก็ช่างแข่งกันครับเป็นพวกปลา ปลาชะโดปลาจีน
ปลาตัว
นะครับ
นูนปลาตัวนี้หรือปลาจีนปลา
คนเลาะฝั่งก็เริ่มซาซากันแล้วครับ
ชะโด
ก็เก็บกันเรื่อยๆอยู่พี่น้องอากาศดีครับวันนี้
ตัวไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับเราไม่การันตีนะครับอยู่ที่พี่น้องจะปรุงนะครับดักรสเจริญเจริญ
อ่าก็มาฝากกันประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม
อ่ะพี่น้อง ฟังเพลงไปเลยนะครับ
ว้าพี่น้องนี่ครับ
ไตจะโดนกีเมียนวัน
มีคนล้มแชมป์แล้วบ้า
หนึ่งครับห้าโลสองขีด
อันนี้ฮัลโหลมัน
ห้าโลสองขีด
ห้าโลสองเบ้า ถึงนี้ออฟเลยออฟโชว์เลย โอ้ ดูครับ คนมีลาย นี่เดี๋ยวผมจะไปสักยันลายไปชะโดเดี๋ยวมันเท่ดีนะ สุดๆ เออ
ดูรุ่นนี้